สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม ฟรี Fire เหมือนเดิมนะครับ ก็อยู่กับแรงค์มาสเตอร์ <laughs> ไม่ไปไหนเลยนะผมเนื่องจากว่าไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมก็ <coughs> มาเพื่อนพามาลงวงฟ้านะครับวันนี้ จริงๆผมทำงานนะก็เลยไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับ มันก็เลยแรงค์ไม่กระเตื้องไปไหนเลยนะครับ ก็แรงมาสเตอร์ก็ถือว่าตึงอยู่นะครับผมก็พอเล่นได้นะครับ มาเราก็มา
ได้ปืนแล้ว
หาปืนกันนะครับผม ก็ได้ปืนแล้วก็มีตี้ลงมาสองตี้นะครับผม นั่นครับเห็นแล้วนะครับ ไม่แตกนะครับผม ก็เดี๋ยวจะไปช่วยทีมก่อนนะครับ ทีมเราก็ โอ้ย โอ้โห มันอยู่หน้าต่าง ให้ตายเหอะมองไม่เห็น มันเยอะมากเลยนะเมื่อกี้เนี่ย ทีมพาลงอะไรก็ไม่รู้ เกมนี้จบไวมากเลย เดี๋ยวก็แตกแล้วเนี่ย ไม่นานหรอก จริงๆวงฟ้านะไม่ไม่อยากจะลงเลยจริงๆนะ วงฟ้านี่เป็นวงที่แบบอันตรายมาก และยิ่งแรงมาสเตอร์อย่างนี้ด้วยผมบอกเลย ไม่รอดครับ มัน มันเล่นยากนะ เดี๋ยวก็ตุยแล้วเพื่อนเราอะ เดี๋ยวก็ตุยครับ เดี๋ยวก็ตุย เรียบร้อยครับ